สวัสดีค่ะสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะแม่เพนก็มาสายสายแน่เนาะค่ะ เพราะว่าน้องคำแพงบ่ค่อยสำบายเนาะค่ะน้องคำแพงบ่อยู่กับไผเพราะว่าน้ำฝนก็บ่สบายคือกันเนาะไข้พี่ประหัสก็เริ่มไข้แน่แล้วก็น้ำฝนก็ต่อไข้คำแพงก็ไข้เนาะก็เลยบ่มีไผเบิ่งคำแพงก็เลยแม่เพ็ญก็เลยได้ดูแลคำแพง ตอนนี้คำแพงนอนหลับแม่เพ็ญก็เลยหยาดเวลามาทำคลิปนะคะก็เอาแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะเพราะว่ามื้อนี้มีทั้งสองอย่างเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องค่ะค่ะซักษาก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะ เพราะว่าก็คิดว่าจะบ่ลงแหละเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าก็ย้าน เอฟ ซี จะบ่มีแนวทางไปเบิ่งกันเนาะก็เลยลงค่ะ สายแน่ก็อย่าว่ากันเด้อเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงแล้วเนาะเที่ยงแล้วค่ะก็เอามาเอาของสี่อาจารย์ก่อนเนาะของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่ของเซียนโคราชแล้วก็ของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ เดี๋ยว มาเบิ่งของมื้อวานนี้กันก่อนนะคะ ว่ามีของอาจารย์ใดเขาแดบ่เขาแดเนาะค่ะคำแพงแอวเบิดตั้งแต่ฉีดยามาเมื่อวานนี้เนาะแอวตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนฮอดปัจจุบันค่ะจักมันไห้อีหยังจักมันแอวอีหยังเนาะกินยาอ้อยบ่อยู่กับไผเลยค่ะ อยู่กับแม่อย่างเดียวเนาะบ่ปะข้างบ่ปะแอว จนว่าเพลียจนว่าหลับไปแล้วเนาะกินยารอบสองแล้วจั่งค่อยหลับเนาะนี่ค่ะพอเพิ่นนอนเฝ้าอยู่เนาะเอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เป็นจั่งใดค่ะเมื่อวานนี้มีผู้ใดมาแน่ค่ะ ผู้ใดมานก็ดีใจนำเนาะแต่แม่เพ็ญบ่มานเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาจะซื้อเนาะคันซื้อก็จะถูกอยู่เนาะเพราะว่าของอาจารย์ไสวเพิ่นให้มาถูกเนาะค่ะเอาของพี่ประหัสเมื่อวานนี้ค่ะ ให้มาแปดกับเก้าเนาะค่ะนี่ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดก็เข้าที่เก้าเนาะจับคู่เข้าที่เก้าหนึ่งเนาะค่ะน้อย วี ไอ พี เนาะพี่ประหัสเพิ่นเน้นเบิ้ลเนาะเมื่อวานนี้เบิ้ลมาสองน้อยเลยเนาะผู้ใดรูดเบิ้ลสองน้อยก็จะได้เนาะก็คือเบิ้ลน้อยอ่าสี่สี่เนาะน้อยพิเศษสามสามน้อยปกติเนาะผู้ใดรูดเบิ้ลเมื่อวานนี้มีโอกาสได้เงินหลายเนาะค่ะเอาของพี่ประหัสค่ะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้มาสามกับห้าเนาะค่ะสามกับห้าก็เข้าที่สามเนาะตัววิ่งตัวรูดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะนี่ค่ะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้ให้มาหนึ่งกับสอง เข้าทั้งสองตัวเนาะค่ะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะเลขออกศูนย์สองกับเก้าหนึ่งเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ เอาค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ มาเบิ่งตัวเลขของ มื้อนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะเอาฮานอยก่อนเนาะ เอาฮานอยก่อนแล้วค่อยมาต่อลาวเนาะค่ะวันนี้ได้มาครบสี่อาจารย์สี่เซียนเนาะวันนี้เนาะคลิปนี้เนาะ กะของเซียนเชียงใหม่ค่ะฮานอยวันที่หกตุลาคมสองห้าหกหกเนาะ ให้มาวิ่งลูดสามกับสี่เนาะวิ่งลูดสามกับสี่ค่ะจับคู่มาให้ สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามศูนย์เนาะ แล้วก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ห้าเนาะเน้นให้ที่สามศูนย์แล้วก็สามสี่สี่ศูนย์แล้วก็สี่ห้าเนาะนี่ค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งลูดสามกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่สามรองสี่เนาะจับคู่ให้มาสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามสี่ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สี่เนาะค่ะเน้นที่สามศูนย์แล้วก็สามสี่ สี่ศูนย์แล้วก็สี่ห้าเนาะค่ะ นี่ค่ะได้ของเซียนเชียงใหม่แล้วเนาะไปต่อค่ะ ของพี่ประหัตค่ะ ฮานอยวันนี้ของพี่ประหัตค่ะให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับหกเนาะวันนี้หนึ่งกับหกเด้อค่ะตัววิ่งตัวลูดเด่นที่หนึ่งรองหกเนาะ จับคู่ให้มาหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหกห้าหกหกหกเจ็ดเนาะค่ะเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ เน้นให้สามคู่วันนี้ให้มาให้มาแค่หกคู่เองเนาะค่ะของพี่ประหัตเนาะ แนวทางฮานอยวิ่งลูดหนึ่งกับหกเนาะของพี่ประหัตวันนี้ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่หนึ่งรองหกจับคู่ให้หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปด หกห้าหกหกแล้วก็หกเจ็ดนะคะเน้นที่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดเนาะ เอามาแคปหน้าจอเอาของสองเซียนค่ะสองอาจารย์ค่ะ แคปหน้าจอเอาของพี่ประหัตแล้วก็เซียนเชียงใหม่นะคะแคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของสองเซียนไปก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะของพี่ประหัตแล้วก็เซียนเชียงใหม่ค่ะ แคปหน้าจอเอาแล้วเด้อค่ะแม่เพนจะพา เอฟ ซี ไปต่อของ เซียนโคราชเนาะค่ะนี่ค่ะ ได้ของพี่ประหัตแล้วก่อน มาต่อของเซียนโคราชค่ะ วันนี้ฮานอยเนาะของเซียนโคราชให้มาวิ่งลูดสี่กับหนึ่งเนาะค่ะวิ่งลูดสี่กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่หนึ่งรองสี่เนาะฮานอยวันนี้เนาะของเซียนโคราชจับคู่มาให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดนะคะเน้นที่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะแนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนโคราชให้มาวิ่งลูดสี่กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเด่นที่หนึ่งเนาะ ก็จับคู่มาให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดเน้นที่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดเนาะนี่ค่ะ มาต่อของปู่สี่ศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ มาแล้วฮานอยวันนี้ของปู่สี่ศูนย์นะคะ ให้มาค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเด่นที่หนึ่งรองศูนย์เนาะค่ะของปู่สี่ศูนย์วันนี้ จับคู่มาให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ปู่เน้นให้ที่เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งหกศูนย์แล้วก็หกหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ของปู่สี่ศูนย์วันนี้ให้มาวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งนะคะ จับคู่ให้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งเนาะแนวทางฮานอยของปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะ เนาะ ได้แล้วมาแคปหน้าจอนำกันค่ะของปู่สี่ศูนย์แล้วก็ ของเซียนโคราชเนาะ นี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยวันที่หกเนาะค่ะของปู่สี่ศูนย์แล้วก็เซียนโคราชค่ะของพี่ประหัสแล้วก็ของเซียนเชียงใหม่ก็ได้ไปแล้วเนาะเอาได้ฮานอยแล้วค่ะ มาต่อที่ ลาวพัฒนากันเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะวันที่หก ตุลาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งค่ะลาวพัฒนาวันนี้เนาะของเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดเด่นที่ศูนย์รองหนึ่งเนาะค่ะจับคู่มาให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ นี่ค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่ค่ะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งเนาะจับคู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกค่ะ นี่ค่ะ แนวทางของเซียนเชียงใหม่ได้แล้วเนาะค่ะ มาต่อของ พี่พหัสเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสมื้อนี้ค่ะให้มา วิ่งลูดเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะวันนี้วิ่งลูดเก้ากับหนึ่งค่ะ ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นบ่เน้นให้เนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าจับคู่ให้ สามคู่คือเก่าเนาะค่ะ นี่ค่ะเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้า สามตัวก็มีห้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ห้าเก้าหนึ่งเนาะสามตัวเม็ดเดียวสองตัวก็มีเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งห้าเนาะแค่นี้เนาะค่ะเน้นให้ที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของพี่พหัสเด้อค่ะนี่ ได้แล้วเนาะมาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะแนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พี่พหัสเนาะ นี่ค่ะวันนี้ค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะเพราะว่าฮานอยแม่เพ่นกะ ให้ เอฟ ซี ไปแล้วเนาะลาวพัฒนาต่อแคปหน้าจอแล้วค่ะไปต่อค่ะ มาต่อของ เซียนโคราชนะคะลาวพัฒนาเนาะ นี่ค่ะลาวพัฒนาของเซียนโคราชวันนี้ให้มาวิ่งลูดเก้ากับสองนะคะวันนี้วิ่งลูดเก้ากับสองตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สองค่ะเนาะ จับคู่มาให้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าสองหนึ่งสองสามสองห้านะคะเน้นที่เก้าห้าแล้วก็สองห้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนโคราชนะคะวันนี้วิ่งลูดเก้ากับสอง ตัววิ่งตัวลูดก็เด่นที่สองค่ะเนาะ จับคู่มาให้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าห้าสองหนึ่งสองสามสองห้าเนาะเน้นที่เก้าห้าแล้วก็สองห้าค่ะ นี่ค่ะได้แล้วเนาะของเซียนโคราชมาต่อของปู่สี่ศูนย์ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะ ให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้าเนาะค่ะ ให้มาวิ่งลูดแปดกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเด่นที่แปดรองเก้านะคะ จับคู่มาให้มีแปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะ เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ด เน้นที่แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่เนาะ ของปู่สี่ศูนย์ให้มาแปดคู่วันนี้นะคะ วิ่งลูดแปดกับเก้าเด่นที่แปดรองเก้าเนาะจับคู่ให้แปดหนึ่งแปดสองแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ด เน้นให้แปดหนึ่งแล้วก็แปดสองเก้าหนึ่งแล้วก็เก้าสี่เนาะวันนี้ค่ะหาลาวพัฒนาของปู่สี่ศูนย์ค่ะ มาแคปหน้าจอเอาน้ำกันค่ะลาวพัฒนาของเซียนโคราชแล้วก็ของปู่สี่ศูนย์เนาะ มีตัวใดตรงกันแน่ค่ะแคปหน้าจอเอาไปเทียบใส่กันหลายๆอาจารย์เด้อค่ะเนาะวันนี้ได้ไปแล้วของซีเซียนนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะเป็นของอาจารย์สวัยของ อ่า ตาปากน้ำโพแล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ นี่ค่ะอย่าลืมผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของอาจารย์ใดเซียนใดฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ด้วยเด้อค่ะขอคนละไลค์คนละแชร์นะคะอย่าลืมเข้าไปสั่ง ตำไทยตำลาวได้ทุกเมื่อทุกเวลาค่ะขอให้ทุกท่านโชคโชคมันๆค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ